ในฝรั่งเศสยุคนั้นน่ะ ครอบครัวปัวติเย่ก็ถือว่าเป็นชนชั้นสูงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่จะถูกมองว่าเป็นพวกเศรษฐีใหม่ เพิ่งจะลืมตาอ้าปากได้ เพราะบรรพบุรุษไม่กี่ชั่วคนที่แล้ว รับใช้อยู่ในวังได้ถูกใจกษัตริย์ ไม่เหมือนกับพวก noblesse d'épée ซึ่งบรรพบุรุษเนี่ยได้เอาเลือดเนื้อเข้าแลกกับเอกราชของฝรั่งเศสเอาไว้ ความที่เป็นไฮโซชั้นสองอ่ะทำให้ครอบครัวปัวติเย่ต้องพิสูจน์ตัวเองหนักมาก คือจะอยู่เป็นไฮโซเฉยๆไม่ได้ จะต้องเป็นไฮโซที่เลิศที่สุด หน้าตาดีที่สุด เข้าสังคมเก่งที่สุด มีความรู้ที่สุด แล้วก็ต้องหาทางแทรกตัวเข้าไปอยู่ในสังคมของพวก noblesse d'épée ด้วยการแต่งงานเข้าไปอยู่ในตระกูลใหญ่ๆพวกนี้ ตอนที่ดิอานยังเด็กๆเนี่ย ชองกับภรรยาก็เริ่มสอนให้ลูกๆรู้จักดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ ลูกสาวบ้านปัวติเย่ซึ่งประกอบไปด้วยแอน ฟรองซัว กับดิอานเนี่ย ถูกฝึกให้อาบน้ำเย็นแล้วก็อาบน้ำนมเป็นประจำมาตั้งแต่เด็ก